สวัสดีค่ะ วันนี้ฟรูชิลีเพจสะใภ้สวีเดน วันนี้เราจะมาทำบาคลาวากันค่ะ ส่วนประกอบมีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะคะ ก็จะมีแผ่นแป้งฟิลโลนะคะ หาซื้อได้สำเร็จรูปที่ห้างสรรพสินค้าค่ะ จะสะดวกมากเลยนะคะ แล้วก็เราจะมีถั่วรวมมิตรค่ะ นี่นะคะ วันนี้เราใช้ถั่วห้าอย่างค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง นี่เราใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ เฮเซลนัทค่ะ หรือถั่วเฮเซลนะคะ แล้วก็ถั่วลิสงค่ะ ต่อมาก็จะเป็นถั่วแอลมอนด์นะคะ แบบวันนี้เราใช้แบบไม่เลาะเปลือกค่ะ ต่อมาก็จะเป็นถั่ว พิสตาเชียนะคะ ที่นี่เรียก pistachio nut ค่ะ โอเค รวมอยู่ในถ้วยใบนี้นะคะ พร้อมที่จะไปปั่นค่ะ วันนี้เราใช้สองร้อยกรัมนะคะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายขาวนะคะ ก็ใช้แปดสิบกรัมค่ะ แล้วก็น้ำนะคะ วันนี้เราใช้น้ำเปล่าอยู่ที่หนึ่งร้อยกรัมค่ะ เสร็จก็จะเป็นผงซีนามอนนะคะ เราใช้ครึ่งช้อนชาค่ะ นะคะ เพื่อความหอม แล้วก็เนยแข็งที่เราจะละลายเพื่อที่จะทาที่แผ่นแป้งทุกชั้นก่อนที่เราจะนำไส้เขาลงนะคะ เพราะว่าจะทำให้แป้งกรอบแล้วก็มีความฟูนะคะ แล้วก็ขนมบาคลาวาเนี่ยก็จะเป็นของชาวตะวันออกกลางค่ะ มีชื่อเสียงเป็นที่นิยมชื่นชอบของชาวตะวันออกกลางมากเลยค่ะ เรามาดูเลยค่ะว่าเราจะมีขั้นตอนทำอะไรบ้างค่ะ อันดับแรกเราก็จะปั่นถั่วทั้งห้าชนิดเลยนะคะ ลงในเครื่องปั่นเลยค่ะ เราจะปั่นพอหยาบนะคะ ไม่ปั่นให้ละเอียดมากค่ะ อันนี้คือไส้ของขนม บาคลาวานะคะ ค่ะนี่ค่ะ ถั่วที่เราเพิ่งปั่นเสร็จนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เราจะไม่ปั่นละเอียดมากนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ค่ะ ถั่วที่เราปั่นเรียบร้อยแล้ว เราก็จะผสมผงซินนามอนลงไปเลยค่ะ หรือใครจะผสมตอนปั่นก็ได้นะคะ แต่คิดว่าผงเขาจะลงไปอยู่ที่ก้นลึกของเครื่องปั่นนะคะ จะทำให้ไม่ได้กลิ่นหอมหรือผสมเข้าเต็มที่เท่าที่ควรนะคะ ฟรูชิลีก็เลยเลือกที่จะผสมหลังจากเราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะ เนยแข็งเข้าไป อุ่นหรือละลายเขานะคะ ในไมโครเวฟค่ะ หรือ ใครจะละลายในหม้อกับเตาธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วก็ จะละลายเขาก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีค่ะ ค่ะลำดับต่อไปเราก็จะมาละลายน้ำตาลกับน้ำนะคะ ที่เราเรียกว่า น้ำเชื่อมค่ะ ที่เอาไว้โรย หลังจากที่ เราทำขนมเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราจะละลายน้ำตาล แปดสิบกรัมนะจ๊ะ แล้วก็ใส่น้ำค่ะ ลงไปเลยนะคะ โอเค เราก็จะละลายให้เขาละลายดีเป็นน้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อมหรือน้ำหวาน ที่เอาไว้โรยหรือราดขนมที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเตรียมน้ำเชื่อมไว้ก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะได้เย็นตัวลงก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะใช้ในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ค่ะ น้ำตาลทรายที่ละลายดีแล้ว แต่เราก็ยังจะเคี่ยวเข้าไปอีกประมาณสามนาทีนะคะ แล้วเราค่อย ปิดเตาแล้วก็ปล่อยให้เขาเย็นค่ะ แล้วเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ลำดับต่อไปเราก็จะมาเรียงแผ่นแป้งฟิลโลลงในแบบฟอร์มหรือถาดอบขนมนะคะ แต่เราจะทาถาดอบขนมด้วย เนยที่ละลายเสร็จเรียบร้อยก่อนค่ะ เพื่อเขาจะได้ไม่ติดแบบฟอร์มนะคะ ทาให้ทั่วก่อนลำดับแรกชั้นแรกก่อนค่ะ แบบฟอร์มขนมนี้ก็จะขนาดประมาณ สิบห้าคูณยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ส่วนแป้งฟิลโลหรือแป้งที่ใช้ทำขนม ที่เราซื้อสำเร็จรูปมาจากห้างสรรพสินค้าหรือร้านขายอาหารเขาก็จะมีขนาดไซส์ใหญ่กว่านี้ค่ะ ก็ไซส์ก็ประมาณ สี่เหลี่ยมเท่า เขียงใบใหญ่นี้นะคะ ที่เราวางสิ่งของตอนนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะเรียงแผ่นแป้งลงก่อนนะคะ ค่อนข้างที่จะแห้งค่ะ แต่ช่วงที่ว่าเราเก็บแป้งช่วงขณะที่เราทำอย่างอื่น หรือเครื่องปรุงหรือส่วนผสมอย่างอื่นให้เราใช้ผ้าชุบน้ำพอหมาดๆห่อเข้าไว้นะคะค่ะ ชั้นแรกแล้วเราก็จะ ทาเนยละลายเนยเหลว ที่ละลายแล้วนะคะ หรือเนยแข็งที่เราละลายเสร็จเรียบร้อย ให้ทั่วแผ่นแป้งเลยค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ประมาณ สามสี่ ชั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ไส้ค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ครบสี่แผ่นแล้วนะคะ ของ แป้ง ที่ทาด้วย เนยที่ละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็จะทาด้วยเนยอีกรอบหนึ่งก่อนที่เราจะ ใส่ไส้ค่ะ ตอนนี้ก็โรยไส้ ถั่วรวมมิตรที่เรา ปั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ปั่นพอหยาบนะคะ แต่ไม่หยาบมาก แต่ก็จะไม่ละเอียดมากนะคะ ค่ะ โรยเข้าให้ทั่วแบบฟอร์มเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้สักสอง สองชั้นค่ะ เพราะว่าแผ่นแป้งนี้เรานับแล้วมีสิบสองแผ่นนะคะ ชั้นแรกก็ใช้สี่แผ่นค่ะพอแล้วเราก็จะใช้แป้ง นี่นะคะ แผ่นแป้งอีกสี่รอบอีกทีหนึ่งค่ะ ด้วยการทาด้วย เนยที่ละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ใส่ ไส้ชั้นแรกก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากใส่ไส้แล้วนะคะ เราก็จะวางแผ่นแป้งลงไปทับอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะทาด้วยเนยเหลวอีกทีนึงค่ะ ท้ายทั่วแผ่น ทุกๆแผ่นเลยนะคะ เน้นที่ เราจะต้องทามาการีนให้ทั่วแผ่นดีๆเลยนะคะ ไม่งั้นเขาจะไม่กรอบนะคะ เพราะแผ่นแป้งเขาจะต้องมีมาการีนหรือเนยนะคะ ที่ละลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นตัวช่วยเขาในการอบขนมค่ะ เราจะทำแบบนี้ เรื่อยไปจนครบสี่แผ่นค่ะ แล้วเราก็จะมาเริ่มเป็นไส้ ชั้นที่สองค่ะ เดี๋ยวทำแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ รอบที่สองจะใส่ไส้นะคะ หลังจากเราทาแป้งด้วย เนยเสร็จเรียบร้อยสี่แผ่นค่ะ ครั้งแรกเราว่าจะทำแค่สองชั้นนะคะ แต่พอดีแบบฟอร์มก็เล็กแต่แผ่นขนมเรามีเยอะค่ะ เราแล้วก็ถั่วนี่ค่ะที่เราปั่นไว้ยังเหลือเยอะอีกเลยนะคะ เรา เลยเปลี่ยนใจเราจะทำสามชั้นค่ะ มาดูกันค่ะ นี่คือรอบที่สองนะคะ แล้วก็ใส่แป้งลงไปอีกรอบค่ะ แล้วก็ทาด้วยเนยอีกทีนึงนะคะ เนยที่ละลายไว้ยังเหลือเยอะเลยค่ะ ทาให้ทั่วเลย ลืมบอกท่านผู้ชม และผู้ฟังทั้งหลายนะคะว่านี่คือครั้งแรกของเรานะคะที่หัดทำบาคลาวา เรามา ลุ้นด้วยกันค่ะว่าเราจะทำประสบความสำเร็จภารกิจนี้หรือเปล่านะคะ มาดูกันเลยค่ะเดี๋ยวขอทา แป้งด้วย มาการีนหรือเนยก่อนนะคะเราจะทำไปอีกรอบนี้เราจะใช้ แป้งสี่แผ่นด้วยกันนะคะแล้วเราก็จะใส่ไส้รอบสุดท้ายนะคะ ค่ะรอบที่สามแป้งทามาการีนหรือเนยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นลำดับสุดท้ายของไส้เขาค่ะ ใส่ให้ทั่วเลยค่ะ โรยเขาให้ทั่วดีเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะไส้เขาสองร้อยกรัมได้เยอะเลยค่ะ ท่านผู้ชมอาจจะลดปริมาณลงได้ตามความเหมาะสมนะคะ แล้วก็ใครที่แพ้ถั่วก็ ทานไม่ได้ก็สูตรนี้ไม่เหมาะกับคนที่แพ้อาหารประเภทถั่วนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะ กลบเขาหรือปิดเขาด้วย แผ่นแป้งอีกทีหนึ่งนะคะทั้งหมด ชั้นสุดท้ายตอนนี้เราจะมีแป้งอยู่ประมาณสามแผ่นค่ะ คือไม่ต้องใช้หนาค่ะหรือจะใช้สองแผ่นก็ได้นะคะพอดีเป็น ช่วง ชั้นสุดท้ายแล้วค่ะแค่เรากลบเขาปิดเขาไว้แต่เราจะใช้มาการีนทาให้ทั่วทุกแผ่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็ ลงแผ่นแป้งแล้วก็ทาเนยเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายก่อนเข้าอบค่ะเราจะใช้มีดนะคะ ตัดเขาให้เป็นชิ้นส่วนพอดีคำค่ะ หรือชิ้น ประมาณพอดีที่จะหยิบทานแต่ละครั้งนะคะเราก็จะตัดแบบสี่เหลี่ยมหรือจะตัดแบบขนมเปียกปูนด้วยนะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะนะคะ ตัดไปเรื่อยๆค่ะ จนครบทั้งถาดเลยนะคะ ค่ะหน้าตาขนมที่เรา ตัดแบ่งเขาเป็นชิ้นๆเราจะนำเข้าไปอบ ค่ะนำขนมมาเข้าเตาอบเลยค่ะ เราใช้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศานะคะ แล้วก็จะใช้เวลาในการอบประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีค่ะ ขึ้นอยู่กับความร้อนของเตาแต่ละบ้านไม่เท่ากันค่ะ ค่ะ ขนมที่เราอบเรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปเราใช้แค่ สี่สิบ นาทีค่ะ พอเรานำขนมออกมาจากเตาอบร้อนๆ เราก็จะราดเขาด้วยน้ำเชื่อมที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำเชื่อมเขาก็จะ เย็นค่ะ แต่ขนมเราร้อนเขาจะได้ดูด ซับความหวานเข้าไปค่ะ ค่อยๆโรยหรือราดเขาด้วยช้อนก่อนค่ะ รอบแรกเขาจะได้ซึมซับ หรือดูด น้ำเชื่อมเข้าให้ทั่วถึงนะคะ สูตรของเราใช้น้ำตาล แปดสิบ กรัม แล้วก็น้ำ หนึ่งร้อย กรัม แต่ว่าถ้าท่านไหนที่ชอบหวานมากก็ เพิ่มสัดส่วนน้ำตาลและน้ำได้ตามความเหมาะสมนะคะ เพราะว่า ในถั่วที่เราปั่นเราก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะ ปล่อยหรือทิ้งเข้าไว้โดยที่ไม่ต้อง คลุมด้วยผ้าหรืออะไร เลยนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ต่อไปค่ะ ค่ะ พอครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ดูสิคะ สีสันเขาจะ เป็นเงานะคะ เขาจะขึ้นเงา เพราะเพราะมีน้ำเชื่อมราดเขา เราก็จะมาโรยด้วยถั่วที่เราปั่นแล้วก็แบ่งไว้ อ่าแล้วก็จะตักโรยแต่ละชิ้น โรยหรือตกแต่งหน้าเขานะคะ เขาจะน่าทานขึ้นมาอีกเยอะเลยค่ะ ถ้าชิ้นเล็กเราก็โรยโรยโรย ตักโรยให้ทั่วทุกแผ่นนะคะ โอเคค่ะ หน้าขนมบาคลาวานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะ มาตักชิมดูกันนะคะ ว่าอร่อยหรือเปล่า มาลุ้นกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาชิมขนมแล้วนะคะ เรามาชิมขนมกันเลยค่ะ ฟังเสียงเขานะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ฟังเสียงนะคะ นี่ค่ะ แป้งที่อยู่ด้านบนนะคะ เขาจะกรอบแบบนี้แล้วค่ะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมรับฟังสวัสดีค่ะ